สรยุทธไม่ชอบให้ภรรยาออกสื่อรู้จักคุณเพียงจันทร์คู่ชีวิตของสรยุทธอดีตพิธีกรและผู้ดำเนินรายการโทรทัศน์ชาวไทยที่มีชื่อเสียงในการสัมภาษณ์ที่เป็นเอกลักษณ์โดยนำข่าวพาดหัวหนังสือพิมพ์มาอ่านในรายการโทรทัศน์พร้อมกับวิจารณ์ข่าวไปในคราวเดียวกันหรือที่เรียกว่าเล่าข่าวซึ่งนั่นก็คือคุณสรยุทธนั่นเองค่ะซึ่งคุณสรยุทธนั้นเริ่มทำงานเป็นสำนักข่าวสังกัดสำนักพิมพ์ The Nation ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด โดยทำข่าวสายรัฐสภาเป็นเวลา สอง ปี และทำข่าวสายทำเนียบรัฐบาลอีก สอง ปี ซึ่งต่อมาก็ได้ประจำการในกองบรรณาธิการ และได้เลื่อนตำแหน่งมาเป็นหัวหน้าข่าวการเมืองจนสุดท้ายก็ได้เป็นรองบรรณาธิการบริหารหนังสือพิมพ์ The Nation ซึ่งนอกจากการเป็นผู้ดำเนินรายการแล้ว คุณสรยุทธยังดำรงตำแหน่งประธานกรรมการบริษัทไรส้มจำกัด และบริษัทชัดถ้อยชัดคำจำกัด โดยประวัติคุณสรยุทธนั้นได้สมรสกับคุณเพียงจันทร์ ว่องวิชุเวช ซึ่งเป็นพนักงานอิสระของสำนักพิมพ์ Nation Book ซึ่งคนในแวดวงสื่อจะทราบกันดีว่าภรรยาของคุณสรยุทธนั้นไม่ค่อยชอบเป็นข่าวและไม่ออกงานสังคมเท่าไหร่ เป็นผู้หญิงที่เงียบๆทำงานและใช้ชีวิตธรรมดา คบกับคุณสรยุทธมาหลายปี ก่อนที่ทั้งคู่นั้นจะแต่งงานกัน นั่นเองล่ะค่ะ